ครั้งแรกที่ไมล์ส ลูอิส สเกลลี่เดินผ่านหน้าเออร์ลิง ฮาแลนด์เขาก็พูดขึ้นมาทันทีว่า Who are you? กองหน้าซูเปอร์สตาร์ของแมนซิตี้ไม่ประทับใจกับการเผชิญหน้ากับแข้งดาวรุ่งของอาร์เซนอลเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมสักเท่าไหร่ การพบกันในครั้งนั้นเกิดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศสุดเดือดในช่วงท้ายเกมที่เสมอกัน สอง ประตูต่อสอง ลูอิส สเกลลี่ตกเป็นข่าวหน้าหนึ่งก่อนที่จะลงสนามประเดิมในทีมชุดใหญ่เขากลับถูกใบเหลืองก่อนตั้งแต่ยังไม่ทันได้เดบิวต์เลย ตอนนี้เชื่อว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์นะ แล้วก็รวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับ น่าจะไม่ต้องถามชื่อของลูอิส สเกลลี่วัย สิบแปด ปีผู้นี้อีกต่อไป จากผลงานที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งทำให้ทัพปืนใหญ่นะครับยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ และสิ่งที่ฮาแลนด์น่าจะจำได้ดีก็คือท่าดีใจของเด็กหนุ่มคนนั้นนะครับที่ตั้งใจจะล้อเลียนเขาอย่างเห็นได้ชัด ชื่อที่ครั้งหนึ่งไม่คุ้นเคยจะถูกจารึกเอาไว้ในความทรงจำหลังจากที่ทำประตูแรกให้กับอาร์เซนอลได้แล้วนะครับเขาก็นั่งสมาธิเป็นการฉลองการยิงซึ่งเป็นสิ่งที่ฮาแลนด์เคยทำอยู่บ่อยๆ ภาพดังกล่าวอาจจะกลายเป็นภาพที่น่าจดจำและมันอาจจะไม่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมในเกม ฟอร์มการเล่นของเขาและแน่นอนรวมถึงการยิงประตูและท่าดีใจ ทีโอวาคอตอดีตนักเตะของอาร์เซนอลกล่าวถึงเด็กหนุ่มคนนี้เอาไว้ว่า ผมเคยเห็นลูอิส สเกลลี่แบบใกล้ชิด ทัศนคติของเขานั้นโดดเด่นมาก เขาเล่นได้เกินวัย เขาไม่กลัวฮาแลนด์เลยแม้แต่น้อย ความมั่นใจของเขานั้นหลั่งไหลออกมาทางเส้นเลือด ความสุขของอาร์เซนอลนั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความทุกข์ของแมนซิตี้นะครับ แฟนบอลเจ้าบ้านปฏิบัติต่อฮาแลนด์ราวกับเป็นตัวร้ายตลอดเกม แฟนบอลและนักเตะซึ่งอาจจะรวมไปถึงมิเกล อาร์เตต้าไม่เคยลืมวลี Stay Humble ที่ฮาแลนด์พูดต่อหน้ากุนซือทีมคู่แข่งหลังจบเกมท่ามกลางเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อเดือนกันยายน กาเบรียล มากันเยสฉลองต่อหน้าฮาแลนด์เมื่อมาร์ติน โอเดการ์ดส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายให้อาร์เซนอลนำอย่างรวดเร็วตั้งแต่ต้นเกมขณะที่แฟนบอลก็ชูป้ายพร้อมถ้อยคำฮิตที่กองหน้าชาวนอร์เวย์เคยพ่นวาจาเอาไว้ ความวิตกกังวลทั้งหมดนี้สามารถสืบย้อนไปได้ไปถึงการพบกันเมื่อเดือนกันยายนนะครับเมื่ออาร์เซนอลเกือบจะคว้าชัยชนะด้วยผู้เล่นที่เหลือเพียงแค่สิบคนหลังจากเลียนโดทอสซาโดนไล่ออกในช่วงครึ่งแรกอาร์เซนอลต้องยอมรับผลเสมอในวันนั้นเมื่อจอห์นสโตนทำประตูให้กับแมนซิตี้เมื่อเหลือเวลาอีกไม่กี่วินาทีจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป๊ป กัวเดล่าได้เพิ่มความขัดแย้งกับอาร์เซนอลเมื่อเขาพูดว่าคุณต้องการสงครามงั้นเหรอตอนนี้เรากำลังทำสงครามกันอยู่แน่นอนว่ามันหมายถึงในบริบทของกีฬาเท่านั้นนะครับแต่การพบกันครั้งนี้จบลงด้วยการต่อสู้ที่ดูน่าอับอายสำหรับแมนซิตี้ซึ่งอยู่ในฐานะแชมป์เก่าที่ถูกโค่นอย่างถล่มทลายซิตี้เสียประตูในครึ่งหลังถึงสี่ลูกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่พ่ายแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงสองต่อสี่เมื่อเดือนที่แล้วเรื่องราวก็คล้ายกันที่นี่นะครับฟอร์มของทีมนั้นไม่เคยตกต่ำรุนแรงอย่างนี้มาก่อนและราวกับว่าอาร์เซนอลจะยังไม่ฉลองกับประตูแรกของลุยส์ สเกลลี่นักเตะที่เป็นดาวรุ่งน่าจับตามองเพราะก็มีเด็กหนุ่มอีกคนนะครับที่สร้างอิมแพคให้กับทีมอย่างอีธาน เอ็นวาเนรีที่ทำประตูสุดสวยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอาร์เซนอลอาจเสียผู้เล่นคนหนึ่งที่ถูกมองว่าเป็นดาวรุ่งในอนาคตอย่างเอเดนเฮเวนในวัย สิบแปด ปีให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ชัยชนะครั้งนี้มาแสดงเห็นว่าพวกเขานั้นก็ยังคงมีดาวรุ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่กับตัวแม้ว่าจะปล่อยใครออกไปลูอิส สเกลลี่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและบุคลิกภาพของเขาผ่านการสนทนาที่ดุเดือดในเอติฮัดสเตเดียมตั้งแต่นั้นมานะครับเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขาทำมากกว่าที่พูดซะอีกเขาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองและจัดการกับความกังวลของอาร์เซนอลด้วยการยิงประตูสุดทรงพลังในนาทีที่ หกสิบสองนะครับแม้ว่าสเตฟานออเตกาผู้รักษาประตูของแมนซิตี้จะปัดโดนแต่ลูกนั้นก็ยังเข้าประตูไปอยู่ดีและเขารู้สึกยินดีกับการปรบมือที่สมควรได้รับเมื่อถูกเปลี่ยนออกในนาทีที่ แปดสิ สิบแปด การปรากฏตัวของลูอิส สเกลลี่ทำให้ปัญหาตำแหน่งแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลนั้นค่อนข้างคลายตัวลงไปเยอะเลยนะครับและโทมัสทูเคิลกุนซือทีมชาติอังกฤษที่กำลังเจอปัญหานั้นกับทีมของเขาก็จะจับตาดูนักเตะคนนี้อย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกันมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลกล่าวว่าคุณต้องโชว์ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในเกมกับแมนซิตี้เพื่อชนะพวกเขาในแบบที่เราทำและไมล์สก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยวุฒิภาวะที่เขาแสดงให้เห็นและความสามารถในการแข่งขันนอกจากนี้เขายังยิงประตูได้อีกด้วยอีธานเข้ามาและเล่นด้วยบุคลิกแบบนั้นและยิงประตูที่สวยงามเขาผลักดันเรามาตั้งแต่ที่เขาอยู่กับเราเราชอบบุคลิกของเขาจริงๆเขามีความกล้าหาญมากๆเขาเตรียมตัวมาดีมากฉลาดมากและมีคุณสมบัติที่เข้ากับแนวทางการเล่นที่เราต้องการเขาสมควรได้รับความเคารพจากเพื่อนร่วมทีมเขาได้ลงเล่นบ้างและต้องการมันมากกว่านี้แม้ว่าจะมีการแข่งขันที่สูงเขาก็สมควรได้ลงเล่นการมีส่วนร่วมของลูอิส สเกลลี่มีความสำคัญมากนะครับเพราะเกมนี้เป็นเกมที่ต้องชนะสำหรับอาร์เซนอลอย่างแท้จริงเพราะพวกเขาถูกลิเวอร์พูลในตอนนั้นฉีกหนีออกไปถึงเก้าแต้มชัยชนะเหนือแมนซิตี้ในครั้งนี้จะทำให้ความรู้สึกนั้นมันแข็งแกร่งขึ้นชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ทีมไม่แพ้ใครในลีกเป็นสิบสี่นัดติดต่อกันซึ่งแสดงให้เห็นว่าหากลิเวอร์พูลไม่ได้ผลงานสุดยอดขนาดนี้พวกเขาก็น่าจะเป็นจ่าฝูงไปแล้วนะครับในขณะที่ลูอิส สเกลลี่นะครับก้าวขึ้นสู่ชัยชนะพร้อมเครดิตที่มอบให้กับชัยชนะในครั้งนี้แฟนๆของอาร์เซนอลก็ต่างยกย่องว่าเขาคือคนของเราอาร์เซนอลอาจมีซูเปอร์สตาร์ในอนาคตที่มาจากนักเตะดาวรุ่งที่จะช่วยให้พวกเขานั้นยังคงลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้การดูหมิ่นหรือล้อเลียนฮาแลนด์และแมนซิตี้นั้นครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นหลังจากเสียงนกหวีดหมดการแข่งขันโดยที่เพลง Humble ของเคนดริก ลามาดังผ่านระบบกระจายเสียงของในสนามหากอาร์เซนอลนะครับยังคงทำฟอร์มแบบนี้ไปได้เรื่อยๆและหากวันหนึ่งพวกเขาสามารถแซงหน้าลิเวอร์พูลได้สำเร็จการแข่งขันในครั้งนี้ในแมตช์นี้เนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในแมตช์ในเส้นทางการเป็นแชมป์ที่น่าจดจำมากๆเลยทีเดียวคราวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะอนุญาตให้ทัพปืนใหญ่ลดช่องว่างหรือแซงหน้าพวกเขาได้หรือไม่เวลาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้เหลืออีกเพียงแค่สามเดือนครึ่งเท่านั้นนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์